ไปครับ <coughs> สายเหนียวรุ่นพยัคฆ์แสนล้านหลวงปู่บุญมา มาลุ้นกันครับ ว่า จะได้อะไร มาครับจะได้เนื้อบนๆกับเขาบ้างไหมนะเนี่ย ติด ติดติด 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 ขอบแดงสีทองมาอีกแล้ว โอ้ ลงยาลายเสือแดง ทองทิพย์นะครับผมเลข แปดสิบหก โอเค ก็ไม่เคยพ้น ทองทิพย์